คือเท่นะเหมือนพอร์ตอะ ทรงคล้ายๆพอร์ตอะ เลขสเปคผู้อะ สี่สิบล้านเหรอวะ เชิญปั๊มแล้วระเบิดโอ้ยเฮีย ว่าเลี้ยวอ่ะ หรือเปล่าวะ เออผมว่าเลี้ยว น้ำมันต้องเติม ผมว่าเลี้ยวว่ะ แล้วก็ เบาด้วย อ่าผมว่าเลี้ยวเนี่ยอาจจะไม่พิ้วเท่าไหร่ต้องประคองดีๆ รถต้องบินได้อ่ะไปเรื่อยแล้วไอ้สัตว์ เรื่องความแรงเรื่องความแรงอ่ะเรามองข้ามไปนะเพราะว่า มันคือประกอบใหม่นะมันแรงอยู่แล้วแหละมันคงไม่ช้าหรอกประกอบใหม่อ่ะ แต่เรื่องเลี้ยวเนี่ยผมกำลังพยายามขายมันชินอยู่ เล็กอะ เนี่ยผมว่าเลี้ยว อันนี้คือไม่ชิน เพราะว่ามันแรงเกินไป ไต่ขอบล่ะ วัด ยึดเกาะเวอร์จัดยึดเกาะเวอร์ไหมก็ ยึดเกาะ ลอยๆหน่อยนิดนึงนะครับนิดหน่อย ไม่เหมือนแท็ก แท็กมันจะมันจะหนักกว่า แต่ก็ถือว่าได้อยู่ ไม่น่าเกลียดไม่รู้ว่าเขาจะ nerf หรือเปล่านะคราวนี้ แต่แม่งแรงแบบพี่เฮียเลยนะ ไม่มันโกงเลยเนี่ย ใช่เสียง เอ เอ เลยครับเสียง เอ เอ เลย เนี่ยเห็นป่ะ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  ตอนเลี้ยวอ่ะมันจะมันจะแบบ มันจะกว้างๆอ่ะ เออเนี่ยข้อเสียของมันที่ผมมองว่ามัน ไม่รู้อ่ะ ต้องชินหรือเปล่า แต่เล็กมากผิวจัดเลย โหถ้าเกิดเพิ่มวงเลี้ยวอีกหน่อยนะ โหดอ่ะคันนี้ เนี่ยเห็นป่ะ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  คือมันเลี้ยวกว้างครับมันเลี้ยวกว้างว่างั้นเถอะ ตรงๆเลย มันต้องประคองเรื่อยๆอ่ะซึ่งแบบ เนี่ยนะคือมันต้องประคองขับอ่ะประคองเลี้ยวแบบเลี้ยวชิวไม่ได้อ่ะ เอออย่าเผลออ่ะใจห้ามลอยอ่ะ เออเวลาเลี้ยวอ่ะใจห้ามลอย ต้องประคองตลอดเวลา อ่า เรื่องเลี้ยวนะ เรื่องความแรงเรามองข้ามเลยอยู่เห็นปะมันแรงอยู่แล้วเรื่องความแรงอ่ะ เนี่ยเรื่องความแรงเรื่องความถึกอ่ะเรามองข้ามเลยอ่ะบนเราบนเขาดิ ผมว่าบนเขาน่าน่าจะโหดคันนี้ผมว่าเพราะมันเล็กมันคุมง่าย โอ้โหบนเขาผมว่าผวานะ คันเล็กๆอะนะพิวๆอะนะ feel มันหนูอะโดดโดดโดดบนเขาอะบนหนูอะ เออเห็นภาพเลย เนี่ยอันนี้คือแบบความเร็วในเมืองก็ ถือว่าให้มันได้แบบคุ้มเลยแหละ แรงอะแรงแบบแรงเลยแหละ แต่เลี้ยวมันแข็งๆไปหน่อยนะต้องประคองตอนเลี้ยวต้องประคองหน่อย ต้องประคองอะ เลี้ยวกว้างไม่ได้ สวัสดีครับสวัสดีครับ ถ้า nerf เหรอ ถ้า nerf ก็ต้องรอซื้อคันคันตอนมัน nerf อะราคาน่าจะลงอยู่ ไม่ น้ำมันหมดไวจังอะเพิ่งเติมไม่ใช่เหรอ แต่เสียแม่งเพลินจัดเลย เฮ้ย ความแรงก็ผ่านอยู่แล้ว ผ่านไปทางดีแหละ แรงกว่าแท็กประมาณแบบ แรงกว่าแท็กประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เออ แล้วก็เลี้ยวเนี่ยคล้ายๆแท็ก เพราะว่ามันคอมันจะแบบ มันจะมีความแข็งๆเหมือนกันอ่ะ เออ นะครับ แล้วก็อะไรอ่ะ ก็ก็หมดแล้วปะใช่ double clutch double double clutch นี่คือติดทุกโค้งนะครับ ผมว่าอนาคตราคาอาจจะเหลือสักยี่สิบห้าล้านคันนี้อ่ามาดูความเร็วแบบโดยเฉลี่ยนะ ผมเห็นเมื่อกี้ห้าร้อยอ่ะ อันนี้คือแบบว่า boost ไม่ติดนะ boost ไม่ติด อันนี้คือความเร็วแบบไม่ boost นะเนี่ยว่ามันจะมีช็อตแบบหนักๆอ่ะ แปลกๆป่าวะ ช็อตแบบหน่วงๆอ่ะ ตอนเลี้ยวอ่ะ มันไม่ผิวอ่ะ คอไม่อ่อนอ่ะ ต้องประคองหรือเปล่าวะ เออ ต้องประคองเลี้ยวไปแล้วก็มันลอยนะเฮียรถแม่งลอย หมุนจอเอาพี่เออ นี่เหรอ เกินร้อยไหมเหรอต้องดูว่ะ ไม่มั่นใจเหมือนกัน ไม่อยากเคลมเยอะ เนี่ยเลี้ยวไม่ผิว ถามว่าราคาสี่สิบล้านน่าจ่ายไหมผมว่าไม่ไม่ไม่น่าจ่ายเท่าไหร่ สักยี่ห้า สักยี่ห้าเนี่ยไม่เกินจริง ไม่เกินไปด้วย อ่ะไม่เกินไม่ไม่เกินสามสิบอะอ่ะได้อยู่ แต่เลี้ยวมันแบบไม่ไม่ค่อยเลี้ยวมันไม่ค่อยอ่อนอะ เลี้ยวมันแข็งครับ เออต้องประคองหน่อยอะผมว่า ว่าไม่ไม่ผมเปลี่ยนแล้วกันผมเปลี่ยนใจแล้วผมให้เก้าจุดสองแล้วกันเพราะว่า เลี้ยวมันแบบ แปลกๆเว้ยผมให้เก้าจุดสองแล้วกันครับ ก็คืออยู่ใน tier เก้าอ่ะก็ยังโหดอยู่ดีอ่ะคันนี้ เลี้ยวมันไม่ค่อยเลี้ยวมันแข็งอ่ะเวลาแรงๆอ่ะ